หมออาคม ตอนที่ 7 ทางเลือก เป็นอย่างที่ผู้หมวดเทิดไทยคาดไว้ เหตุการณ์ยิงกันเมื่อยามสามที่ผ่านมา ถูกระบุว่าเป็นการทะเลาะกันเอง เรื่องผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวของเพื่อนรักเพื่อนสนิทมือปราบจอมโหด ทั้งคู่รับเงินจากผู้มีอิทธิพลเพื่อกวาดล้างเหล่าโจรร้าย แลกกับค่าหัวซึ่งไม่เกี่ยวกับทางการ ทว่ายิ่งนานวันเข้าผลประโยชน์ที่เคยตกลงกันไว้ว่า 60-40 เริ่มไม่เป็นที่พอใจ เมื่อความขัดแย้งกินแหนงแคลงใจมาถึงจุดที่เกินกว่าจะตกลงกันได้ หมวดมหันต์ซึ่งได้รับส่วนแบ่งน้อยกว่าจึงสังหารโหดหมวดเทิดไทยเสีย ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า หมวดมหันต์ถูกปลดออกจากการเป็นข้าราชการตำรวจชั่วคราว จนกว่าจะตามหาเจ้าตัวพบและทำการสอบสวนให้แน่ชัดต่อไป ทางด้านหมวดเทิดไทยจากคำให้การของนายตำรวจชั้นผู้น้อยในที่เกิดเหตุ ก่อนถูกยิงเสียชีวิต เขาทำการสังหารตำรวจ4นาย คำให้การและภาพจากกล้องหน้ารถตรงกัน ด้วยเหตุผลที่ว่า แม้ร่างไร้วิญญาณของเจ้าตัวจะไม่อยู่ที่นั่น แต่ก็มีการสรุปว่าเสียชีวิตแล้ว และไม่ได้รับชั้นยศใดๆอันเป็นศักดิ์ศรีสุดท้ายของนักรบสีกากีจะพึงมี บ่ายแก่วันเดียวกัน หลังหลบเลี่ยงการตามติดไม่ลดละของนักข่าวทั้งท้องถิ่นและช่องใหญ่ๆได้ ผู้กำกับชาติหนีมาอยู่ยังบ้านพักของดร.อมรินทร์ในจังหวัดสุรินทร์ ให้ข่าวแบบนั้นไม่ใจร้ายกับลูกน้องฝีมือดีไปไหนล่ะครับท่านผู้กำกับ อย่างน้อยก็น่าจะเก็บหมวดมหันต์เขาไว้นะ เชื่องทีเดียว ที่แรกนึกว่าจะพยศเสียอีก ดร.อมรินทร์ว่าเอนหลังพิงพนักโซฟาไขว่ห้างกระดิกเท้าสบายใจ ทว่าอีกฝ่ายซึ่งเป็นทั้งคู่สนทนาและหนึ่งในคนที่รับเงินจากตนกลับทำหน้าเครียดเขม็ง ผู้กำกับชาติรู้สึกไม่ต่างจากการว่ายวนอยู่ในหลุมลึกซึ่งมีแต่โคลนเสื่อมเกียรติเสียลูกน้องมือดีเสียคำสัตย์ที่ให้ไว้ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เขารู้สึกละอายใจจนอยากใช้ปืนยิงกรอกปากตัวเองให้ตายไปเสีย ติดก็แต่ยังมีลูกเมียที่ต้องเลี้ยงดู ภาวนาในใจว่าขอให้สองผู้หมวดมือปราบเข้าใจตน ทั้งคู่ไม่มีครอบครัวย่อมไม่รับรู้ถึงภาระอันหนักอึ้งของคนเป็นพ่อเป็นผัว ปากท้องและชีวิตของคนข้างหลังสำคัญที่สุด แม้ตอนนี้คนข้างหลังที่ตนห่วงหาอาจกำลังหวาดกลัวอยู่บ้าง เพราะอยู่ไม่อยู่เกิดมีคนแปลกหน้าไปพาตัวออกจากบ้านและกักขังเอาไว้ ลูกเมียผู้กำกับชาติไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าผู้กำกับชาติทำสิ่งใดแม้ตอนนี้พวกเขาจะร้องไห้และคงกำลังมองหาว่าพ่อผัวซึ่งเป็นถึงผู้กำกับของสถานีตำรวจภูสิงห์อยู่แห่งหนตำบลใดเหตุใดจึงปล่อยให้ลูกเมียถูกลักพาตัวง่ายๆเช่นนี้ โกรธกลัวเสียใจ นี่อาจเป็นความรู้สึกของเมียและลูก ผู้กำกับชาติเข้าใจดีแต่ภาวนาขอให้ทั้งคู่อดทนเพียงนิด รออีกหน่อยอย่างน้อยก็ในตอนนี้ เอาไว้เรื่องทุกอย่างเรียบร้อยค่อยอธิบายให้ฟังทีหลังก็ยังไม่สายผู้กำกับชาติคิด อย่าทำหน้าเครียดแบบนั้นนะนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยหมวดเทิดกับหมวดมหันตายแล้วก็แล้วกัน หาลูกน้องใหม่เอาสิ ท่านรู้ไหมผู้กำกับ ในเมืองใหญ่เขาไม่มาใส่ใจนั่งกลุ้มอะไรกับเรื่องจ้อยแบบนี้หรอก เงินเงินและก็อำนาจสิ ถ้าเรามีเงินมากพอต่อให้เป็นผู้นำประเทศก็ต้องยอมเรา ด็อกเตอร์อมรินทร์ว่าเว้นช่วงรอดูว่าอีกฝ่ายจะโต้ตอบอย่างไร เมื่อเงียบไม่มีคำค้านใดๆจึงว่าต่อผมเองก็รักชาติไม่ต่างจากท่าน เพียงแต่เราก็ต้องรักตัวเองด้วย รักชาติในแบบของผมของเรา แล้วก็นี่ ฝากให้คุณนายด้วยนะครับถือว่าเป็นของขวัญเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเรากันแล้วกันนะครับ ผู้กำกับชาติขบกรามเหลือบตามองกระเป๋าถือหนังจระเข้ใบใหญ่ มันเหมาะสำหรับผู้หญิงยังใหม่แต่ตุงเกินกว่าจะเป็นกระเป๋าเปล่า ด็อกเตอร์อมรินทร์ยิ้มพายมือเป็นสัญญาณให้เปิดดูของที่อยู่ข้างใน ผู้กำกับชาติหายใจเข้าออกทีเร็วขึ้นเล็กน้อย อีกแล้ว สุดท้ายกูก็ต้องกลืนน้ำลายตัวเองอีกแล้วเขาคิด เมื่อเปิดดูแล้วพบว่าด้านในอัดแน่นไปด้วยธนบัตรสีเทาหลายสิบปึก10 ล้านครับ สำหรับอะไรผู้กำกับชาติถามเสียงเครียด ย้ายออกจากภูสิงห์ ท่านจะไปที่ไหนก็ได้ลาออกขอย้ายหรืออะไรก็ได้ขอแค่ท่านไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาที่นั่นผมจะส่งคนของผมไปแทน อีก10 ล้านจะถึงมือท่านทันทีที่ข้อตกลงสำเร็จผล หมายความว่ายังไง ผู้กำกับชาติถามอีกเสียงกร้าวขึ้นกว่าเดิม เฮ้ยท่านผู้กำกับมันเข้าใจยากตรงไหนครับ ท่านก็ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองออกจากศรีสะเกษ ถ้ายังอยากเป็นตำรวจก็แค่ทำเรื่องย้ายหรือ นี่ผมต้องอธิบายอะไรซ้ำๆด้วยหรือครับ ผู้กำกับชาติตบโต๊ะลุกขึ้นชี้หน้าตวาด นี่มึงจะให้กูหนีจากที่นี่หนีจากบ้านเกิดกูงั้นหรือ ทันทีนั่นเอง ผู้ที่ผู้กำกับชาติไม่คิดว่าจะได้พบหน้าพลันปรากฏตัวเพียงก้าวออกมายืนเฉยๆก็ทำให้ผู้กำกับชาติขาอ่อนทรุดตัวลงนั่งที่เดิมได้แล้ว ยิ่งประโยคทักทายยิ่งแล้วใหญ่ บ้านเกิด บ้านเกิดที่พี่เลือกจะทำให้มันฉิบหายเพราะเงินนะหรือพี่ชาติ ไอ้มหันต์ ครับ ด็อกเตอร์อมรินทร์ลากเสียงยาว ผมบอกท่านแล้วว่าให้เก็บหมวดมหันต์เอาไว้ เขาเชื่อง ตอนนี้เขาเป็นคนของผมแล้ว ท่านเพิ่งประกาศปลดเขาออกจากตำรวจเมื่อเช้านี่เอง ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ลืมแล้วหรือครับ ได้ยังไง ผู้กำกับชาติติดอ่าง พูดแทบไม่เป็นคำ ตกใจอะไรขนาดนั้นเล่าพี่ชาติ นี่ถ้าผมไม่รู้มาก่อน ว่าพี่เปิดทางให้คนไล่เก็บไอ้เทิดมาเป็นปี และถ้าไม่ได้ดูข่าวเมื่อเช้า ผมคงเชื่อว่าพี่แม่งโคตรดีอย่างที่แล้วมา ที่ผมทำบ้างดันมาหน้าซีดปากสั่นโธ่พี่เอ้ยละครวะ กูไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ แต่มันเป็นไปแล้วโว้ย หมวดมหันต์ตวาดกลับด็อกเตอร์อมรินทร์ยักไหล่เลิกคิ้ว ปล่อยให้อดีตผู้บังคับบัญชากับลูกน้องคุยกันเอง ส่วนตนเลี่ยงออกไปจากห้องเสีย พยักพเยิดส่งสัญญาณให้ลูกน้องคนอื่นตามตนออกไป นายอาจลูกน้องที่รับใช้อยู่เบื้องหลังตามติดดังเงาตามตัว ปลายตามองทำนองถามว่าจะดีหรือ ด็อกเตอร์อมรินทร์เข้าใจดี พยักหน้าให้ นั่นล่ะนายอาจจึงตามออกไป นายครับ เราไว้ใจไอ้มหันต์มันได้แน่หรือครับ ถ้าเป็นแกล่ะ คิดยังไง ด็อกเตอร์อมรินทร์ถามกลับ นายอาจนิ่งไปครู่ เพียงครู่เดียว เรียกว่าเสี้ยววินาทีก็ไม่ผิดนัก และตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไม่ครับ เราควรเก็บมันทั้งคู่ <laughs> เพราะแบบนี้ยังไงเล่า ถึงไม่มีใครชิงตำแหน่งมือซ้ายมือขวาของฉันไปจากแกทั้งสองคนได้ ฉันส่งพี่ชายแกไปจัดการครอบครัวของไอ้ผู้กำกับชาติแล้ว พักใหญ่ๆคงกลับมา ส่วนแกก็รอเก็บมันทั้งคู่ ลูกน้องสักโหลคิดว่าไหวไหม ไม่ต้องครับ แค่ผมคนเดียวก็พอ อาจปฏิเสธด้วยความมั่นใจ ด็อกเตอร์อมรินทร์ยิ้มให้คำตอบ ตบไหล่ลูกน้องคนสนิท 2-3 ครั้งและก็จากไป ทิ้งให้นายอาจเฝ้าหน้าห้องรับแขกซึ่งมีสองนายตำรวจที่ตนคิดว่าเวลานี้ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้ว ภายในห้องผู้กำกับชาติและหมวดมหันต์จ้องเขม็งมองกันปานจะกินเลือดกินเนื้อ นานมากพอให้ฝ่ายนายตำรวจชั้นผู้น้อยหมดความอดทน เปิดปากก่อน พี่ไม่รู้หรือ ไอ้เทิดมันยกย่องพี่ขนาดไหน พวกตำรวจชั้นยศใหญ่ๆมีแต่พี่คนเดียวที่ไอ้เทิดมันยอมให้ แล้วพี่หักหลังมันแบบนี้นี่นะ พี่ทำกับมันแบบนี้นี่นะ มึงมันก็ไม่ต่างกับกู ผู้กำกับชาติโกรธจัดหน้าแดงเรื่อลุกขึ้นผลักอกหนึ่งในอดีตลูกน้องหงายท้องขึ้นค่อมกระชากคอเสื้อถ้าทำได้ถ้ากูย้อนเวลาได้กูจะไม่ทำแบบนี้ หมวดมหันต์ถึงกับนิ่งไปครู่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเมื่อได้ยินเช่นนั้น และนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นน้ำตาของผู้กำกับชาติ ผู้บังคับบัญชาที่นับว่าเป็นสายโหดถึกทนชนดะไม่แพ้กัน ไอ้มหันต์มึงฆ่ากูทีเถอะวะกูขอร้องกูทนอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทนอีกต่อไป ตายไปเสียสิ ผู้กำกับชาติชะงักนิ่ง แหงนหน้ามองผู้พูดซึ่งไม่รู้ว่ามายืนข้างๆตั้งแต่เมื่อไหร่ ตายตามเมียและลูกของมึงไป ตายด้วยน้ำมือกู ขาดคำปลายคางผู้กำกับชาติพลันถูกเตะเสยเต็มแรงถึงกับตีลังกากลับหลัง เสี้ยววินาทีต่อมาเท้าข้างเดียวกันยกและกระทืบลงมาหมายย่ำหน้าหมวดมหันให้ยับในคราวเดียว เขาหลบได้แบบเฉียดฉิว ขณะเดียวกันสมองก็คิดวกวนสับสนไอ้นี่เป็นใครเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่และที่สำคัญคำพูดเมื่อครู่หมายความว่ายังไงตายตามลูกเมียมึงไปตายด้วยน้ำมือกูงั้นหรือ และแล้วผู้หมวดมหันก็เข้าใจทุกอย่าง มุมห้องเมียและลูกของผู้กำกับชาติยืนอยู่ทั้งที่ไม่น่ายืนได้เพราะจุดนั้นมีโต๊ะสำหรับตกแต่งห้องวางอยู่ มุมชิดมุมฉะนั้นหากจะยืนอิงแอบแนบชิดหลังติดผนังได้ก็มีแต่ต้องเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์เท่านั้น นี่มึงฆ่าพวกนั้นไปแล้วหรือ อะไร ผู้กำกับชาติถามเสียงตื่นหมวดมหันไม่ตอบชี้มือไปยังมุมห้องซึ่งวิญญาณน่าสงสารของสองแม่ลูกยืนขอบตาคล้ำหน้าเสื่องซึมอยู่และตะคอกถามอาคันตุกะสุดเสียง กูถามว่ามึงฆ่าลูกเมียพี่ชาติไปแล้วใช่หรือเปล่า ผู้กำกับชาติอ้าปากค้างชายผู้มาใหม่ยิ้มเหี้ยมแทนคำตอบ หมวดมหันขบกรามแน่นโกรธจัดจนหูดับ เขาและหมวดเทิดหาได้อยากให้สถานการณ์มันออกมาในรูปนี้ เรื่องที่พวกเขาร่วมกันแสดงเพื่อตบตาดร.อมรินทร์ยังไม่มีใครรู้ เขามาที่นี่เพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้กำกับชาติเปลี่ยนเป็นคนชั่วช้าสารเลวเต็มตัวแล้วหรือไม่และเมื่อครู่ก็ได้รู้แน่ว่ามันเป็นเพียงความพลั้งพลาด แม้จะกินเวลานานร่วมปีแต่อย่างไรเสียจิตใจรักชาติรักบ้านเกิดของผู้กำกับชาติยังสามารถกู้กลับมาได้ แต่แล้วสถานการณ์กลับเปลี่ยนไปเมื่อจู่ๆชายหน้าเข้มร่างบึกบึนซ้ำยังเก่งและทรงพลังโผล่มาพร้อมกับวิญญาณสองแม่ลูก หมวดมหันไม่รู้จะสรรหาคำใดมาพูดเพื่ออธิบายความรู้สึกนอกจากคำว่าโกรธและโกรธเท่านั้น หมายความว่ายังไงไหนนายมึงบอกว่าแค่พาตัวไปขังหลอกๆเพื่อให้ออกห่างจากพวกไอ้เทิดกลัวว่ามันจะเอาลูกเมียกูมาใช้เป็นข้อต่อรอง แบบนั้นไม่ใช่หรือไง แล้วที่ว่าฆ่านะมันยังไงกันวะไอ้เอิบ ฆ่าก็คือฆ่ากูต้องให้ความหมายอะไรอีก มึงเป็นผู้กำกับไม่ใช่เหรอ เรื่องแค่นี้ถ้าไม่เข้าใจก็ควายเต็มทน เอิบพี่ชายฝาแฝดของอาจซึ่งเวลานี้เปิดประตูเข้ามายืนเคียงกัน หมวดมหันแทบแยกไม่ออกแทบจะบอกว่ายืนส่องกระจกอยู่ก็มิปาน ฆ่าหรือ ฆ่าลูกเมียกูนะหรือ ผู้กำกับชาติพึมพำตาเบิกกว้างน้ำมูกน้ำลายไหลย้อยราวคนเสียสติครั้นแล้วเสียงปึ๊ดพลันลั่นในสมองและทุกอย่างที่รั้งให้รู้จักคิดหน้าคิดหลังซึ่งบางแสนบางก็ขาดสะบั้นในทันที มึงฆ่าลูกเมียกูมึงตาย เปรี้ยงโครมผู้กำกับชาติคำรามลั่นวิ่งเข้าหามันเป็นวินาทีเดียวกันกับที่อาจยิงสวนด้วยลูกซองสั้นอัดเข้าเต็มแผงอก ดีดเสียผู้กำกับชาติปลิวตามแรงปะทะกระแทกกับผนังห้องอีกฝั่ง ไม่เข้าหรือมึงเองก็ไม่ดีเหมือนกันหรือเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ เอิบว่าย่างสามขุมเข้าหาผู้กำกับชาติโดยไม่สนใจหมวดมหันเลยแม้แต่น้อยและนั่นเองเป็นการเปิดโอกาสให้ความโกรธเกรี้ยวของหนึ่งในสองมือปราบจอมขมังเวทได้ระเบิดออกเต็มที่ หมวดมหันพุ่งเข้าไปขวางด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ยกเท้าขวาเตะไม้ก้านคอ เอิบกันเอาไว้ด้วยการยกแขนซ้ายเป็นท่าตั้งการ์ดถึงอย่างนั้นก็มีอันเซถลาไปด้านข้าง 2-3 ก้าว ครั้นแล้วผู้ได้ชื่อว่ามือขวาของนายอมรินทร์ค่อยๆดันตัวเองให้ตั้งตรงทั้งที่ยังอยู่ท่านั้น ทั้งคู่คานกำลังกันสุดฤทธิ์ หมวดมหันหมุนเอวรั้งขากลับและวาดเตะซ้ำลงไปที่เดิมอีกครั้ง เอิบถึงกับทรุดเข่าแตะพื้นเคยได้ยินอยู่ว่าสองมือปราบจอมขมังเวทแห่งภูสิงห์เก่งและแกร่ง แต่ไอ้หมวดมหันคือเบอร์สองไม่ใช่หรือ เบอร์สองที่ฆ่าเบอร์หนึ่งได้ตกลงมันยังไงกันแน่วะ เอิบครวญด้วยว่าลูกเตะของหมวดมหันนักนวงไม่ต่างถูกฟาดด้วยท่อนซุง จังหวะนั้นเอิบคิดวิธีแก้ทางได้ชักมีดอาคมของตนเองออกมาหมายจ้วงแทงอีกฝ่ายทว่ากลับถูกสกัดเอาไว้ได้ หมวดมหันใช้มือซ้ายกันเอาไว้รั้งเท้าแล้วถีบสุดแรงคราวนี้เป็นฝ่ายเอิบบ้างที่ลอยข้ามห้องกระแทกผนังโครมสนั่นบ้าง อาจเห็นพี่ชายโดนเข้าแบบนั้นก็คิดใช้วิธีเดิมวาดลูกซองสั้นเล็งใส่เปรี้ยงกลุ่มกระสุนเบี่ยงวิถีเจาะผนังปุปะเป็นรูพรุน หมวดมหันปัดมันทิ้งด้วยอาคม ไอ้อาจมึงอยู่สกัดพวกมันไว้กูจะพานายหนี ไอ้พวกนี้ไม่ธรรมดาพวกมันมีอาคม เอิบว่ากึ่งวิ่งกึ่งคลานพุ่งออกประตูไปด้วยอาการเร่งรีบทิ้งน้องชายให้ยืนงงกับคำว่าพวกมัน เขาสังหรณ์ไม่ดีว่าเรื่องทั้งหมดไม่เป็นไปตามที่คิดเอาไว้เสียแล้ว ลองว่าหมวดมหันที่เป็นเบอร์สองเก่งขนาดนี้ อีกคนซึ่งได้ชื่อว่าหนึ่งในภูสิงห์จะขนาดไหนคงไม่ถูกฆ่าตายง่ายๆ จัดฉากทุกอย่างถูกจัดฉากไอ้ผู้หมวดเทิดนั่นยังไม่ตายแน่ๆและตอนนี้มีที่เดียวเท่านั้นที่มือปราบผู้เลื่องชื่อจะอยู่ไม่ใช่บ้านไม่ใช่สถานีตำรวจแต่เป็นอีกห้องหนึ่งซึ่งดร.อมรินทร์มักใช้เป็นห้องสำหรับพักผ่อนส่วนตัว กูว่านะมึงควรจะบอกไอ้คนที่วิ่งหน้าตื่นนั่นนะ ว่าข้างนอกน่ะมันน่ากลัวกว่าในนี้ หมวดมหันว่าลิ้นยังไม่ทันเข้าปาก เสียงโครมสนั่นพร้อมร่างของเอิบผลักประตูเข้ามาทว่าอาจเป็นการผลักที่ดูรุนแรงพิลึกพิลั่นเพราะมันคือการโยนตัวเองเข้ามาจนประตูหลุดทั้งบาน พี่เอิบเกิดอะไรขึ้น ไอ้อาจหนีไปเร็ว เท่านั้นเองเอิบเตือนได้เพียงประโยคสั้นๆที่น้องชายฝาแฝดอาจทำความเข้าใจได้ วัตถุบางอย่างแหวกอากาศและระเบิดศีรษะของเอิบกระจายหายไปเหลือเพียงส่วนคาง เลือดและสมองเปรอะเลอะเหม็นขาวคลุ้งฟุ้งตลบไปทั้งห้อง อาจเบิกตากว้างยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เหลือบตามองผนังทางซ้ายมือตำแหน่งที่วัตถุปริศนาระเบิดหัวพี่ชายตัวเองแล้วทะลุหายไป นั่นมันรูกระสุนไม่ใช่หรือยิงมาจากไหนวะ เอิบคิดสมองมึนตึงตกใจจนลืมไปว่าร่างที่นอนศีรษะกระจายตรงนั้นคือพี่ชายฝาแฝดของตน นั่นคือเสียงสุดท้ายที่เอิบได้ยิน เพราะวินาทีต่อจากนั้นเจ้าตัวมีอันศีรษะสะบัดเปิดกระจายตายสนิท หมวดมหันมองดูราวกับเป็นภาพที่เห็นจนชินตา ดูแล้วพวกมึงน่าจะสืบข้อมูลมาไม่น้อยทำไมถึงไม่รู้วะว่าไอ้เทิดมันไม่มีวิชากระสุนคด หมวดมหันตั้งกระทู้กับศพสองพี่น้องฝาแฝดตรงหน้า อึดใจต่อมาเสียงปืนไม่ทราบขนาดและฟังแล้วจำนวนคงไม่น้อยระงมลั่นอยู่ด้านนอก ไอ้เทิดคงเริ่มแล้วสินะ หมวดมหันคิดจำพรวดออกจากห้องเพื่อไปห้องส่วนตัวของนายอมรินทร์ โถงทางเดินฝั่งหนึ่งเป็นผนังทึบอีกฝั่งเป็นกระจกใสทอดยาวหลายเมตรภาพที่หมวดมหันเห็นก็คือเพื่อนรักของตนกำลังสนุกสนานกับการใช้กริชสังหารลูกน้องของดร.อมรินทร์นับสิบและอาจมากกว่านั้น เพราะลับเหลี่ยมมุมบังยังมีพวกมันวิ่งกรูกันเข้ามาเรื่อยๆและหมวดเทิดเองก็ฆ่าเรื่อยๆเช่นกัน กระสุนทุกนัดที่สาดใส่เขาไม่สามารถทำอันตรายใดๆได้มันสะท้อนกลับปานยิงใส่แผ่นเหล็ก เสื้อแสงหมวดเทิดปุเป็นรูปานรังผึ้ง ทว่านั่นละสิ่งที่เขาต้องการยิ่งเจ็บมากเท่าไรร่างกายยิ่งเค้นจิตเรียกอาคมออกมาใช้งานได้เข้มขลังมากขึ้นเท่านั้น หมวดมหันปล่อยให้เพื่อนสนุกไปคนเดียวตรงดิ่งไปยังห้องส่วนตัวสุดทางเดินซึ่งด้านในคนที่สมควรตายคงหลบซ่อนซุกหัวด้วยอาการตื่นกลัวสุดขีด หน้าห้องมีกล้องวงจรปิดหมวดมหันเหลือบมองและคิดบางอย่างขึ้นมาได้ แต่มันช้าไปก้าวหนึ่งเปรี้ยงกลุ่มกระสุนเจาะทะลุประตูปะทะเข้าเต็มท้องน้อย ด้านในคงมีลูกน้องที่คอยคุ้มกันอยู่อีกจำนวนหนึ่ง และพวกนั้นคงมองเห็นเขาได้จากกล้องวงจรปิดตัวนั้น ไอ้เชี่ยพวกนี้นี่ หมวดมหันคำรามลั่นโกรธเกรี้ยวขั้นสุด ขบกรามว่าพระคาถาเกราะเพชรแล้วครั้นแล้วก็ตรงดิ่งที่ประตูพังเดียวประตูเปิดออก ทั้งด็อกเตอร์อมรินทร์ซึ่งเขาเรียกว่าไอ้เชี่ยอมรินทร์และลูกน้องพากันสะดุ้งโหยง อึดใจต่อมาปืนทุกกระบอกพลันเล็งมาที่เขาและผู้เป็นคนถือพากันเหนี่ยวไกเสียงแชะแชะแชะระงมลั่นห้อง ปืนด้านทุกกระบอกไม่มีลั่นสักนัด ขณะที่บรรดาลูกน้องของดร.อมรินทร์พากันอยู่ในอาการสับสน หมวดมหันกระตุกปืนพกออกมาจากซองเหนี่ยวไกเจาะแสกหน้าพวกมันทีละคนทีละคนไม่ทราบเป็นเพราะความบังเอิญหรืออย่างไรไม่ทราบได้จำนวนศพที่นอนเรียงรายล้อมดร.อมรินทร์เท่ากับกระสุนที่อยู่ในโม่ปืนพอดิบพอดีไม่มีขาดเกิน อย่าทำอะไรผมเลยหมวดจะเอาเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ผมจะให้คุณคิดดูสิเงินนะหมวดเงินกี่ล้านก็ได้เท่าที่คุณต้องการ ดร.อมรินทร์พยายามต่อรองหวังให้รอดชีวิตแน่ล่ะหมวดมหันไว้ชีวิตเขาแน่เพราะเพื่อนรักขอไว้แต่ก่อนนั้นต้องจัดหนักให้สาแก่ใจ หมวดมหันเก็บปืนล้วงเอาสนับมือออกมาสวมคร่อมร่างดร.อมรินทร์มือซ้ายกำคอเสื้อเอาไว้แน่นและจากนั้นก็สาวหมัดใส่ไม่ยั้งจนเครื่องหน้าดร.อมรินทร์เละไม่มีชิ้นดีรวมทั้งสติก็ด้วยเช่นกัน เขาลากร่างพ่อเมืองสุดชั่วที่ทำให้สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่แปดเปื้อนกลับไปตามโถงมุ่งสู่ห้องเดิม เสียงปืนด้านนอกเงียบไปแล้วนั่นแสดงว่าเพื่อนรักของเขาปิดจ็อบไปหนึ่งเรื่อง คราวนี้ก็เหลือเรื่องสุดท้ายเรื่องสำคัญที่จะชี้ชะตาว่าจากนี้ไปทั้งคู่จะเดินไปทางไหน เมื่อมาถึงหมวดมหันทิ้งร่างดร.อมรินทร์ให้นอนแน่นิ่งรวมกับสองศพลูกน้องคนสนิท จากนั้นก็รอดูว่าผู้หมวดเทิดไทยจะเอาอย่างไร ไอ้เทิด กูขอโทษกูขอโทษที่ทำกับมึงแบบนี้กูหลงผิดยกโทษให้กูได้ไหม ผู้กำกับพี่ชาติ หมวดเทิดเอ่ยเรียกเสียงแหบพร่า พี่รู้ไหมก่อนมานี่ผมไปที่ไหนมา ผมไปโกดังที่พี่ปล่อยให้พวกมันจับลูกกับเมียพี่ไปขัง แล้วพี่รู้ไหมว่าข้างในมันมีอะไร ท้ายประโยคเสียงหมวดเทิดไทยสั่นพร่าน้ำตาคลอหน่วยพวกมัน พวกมัน พอเถอะพอแล้ว ผู้กำกับชาติคำรามลั่นปิดหูไม่ยอมฟังน้ำตาไหลพรากน้ำลายฟุ้งยืดเขารู้อยู่แก่ใจเพราะได้ยินจากเอิบมาแล้ว ลูกเมียของเขาถูกฆ่าแล้ว ด็อกเตอร์อมรินทร์หักหลังตน หมวดเทิดไทยก้มหน้าซบฝ่ามือสะอื้นไห้อยู่ครู่ ก่อนตั้งสติล้วงปืนพกกระบอกหนึ่งออกมายื่นให้ผู้กำกับชาติ พี่ไม่ต้องมาขอโทษผม คนที่พี่ต้องขอโทษก็คือลูกเมียพี่ พวกเขาไม่รู้เรื่อง นี่เป็นทางเลือกของพี่ ไอ้คนที่มันทำเราพัง คนที่มันฆ่าลูกเมียพี่อยู่ตรงนั้น ผมให้พี่เลือกเองก็แล้วกัน ว่าแล้วสองเพื่อนสนิทพากันออกจากห้องนั้นไป หมวดเทิดไทยเงียบตลอดพักใหญ่ กระทั่งออกห่างจากบ้านพักด็อกเตอร์อมรินทร์ได้เพียงไม่เท่าไร เสียงปืนพลันลั่นขึ้นหนึ่งนัดทั้งคู่หันกลับไปมอง และอีกไม่กี่อึดใจก็ลั่นอีกหนึ่งนัด หมวดเทิดไทยถอนใจยาวใบหน้าและแววตาเจือด้วยความเศร้าสลดอย่างเห็นได้ชัด พวกมันฆ่าลูกเมียพี่ชาติ แยกหัวกับตัวเอาไว้คนละที่ ตอนกูไปถึงพวกมัน กำลังทำระยำกับศพเมียพี่ชาติอยู่ไม่เงย ลาก หมวดเทิดไทยขบกรามชกต้นไม้สุดแรงกูน่าจะรีบไปรีบไปให้เร็วกว่านั้น มึงทำดีที่สุดแล้วเพื่อน หมวดมหันบีบไหล่เพื่อนเป็นการปลอบใจ คนที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดอยู่ในห้องนั้นแล้วก็ตายหมดแล้ว ที่เหลือก็คือมึงกับกูจะเอายังไงกันต่อ เป็นตำรวจคงไม่ได้แล้วแน่ๆข่าวแพร่ออกไปว่ากูฆ่ามึง แน่ละว่า เรื่องที่นี่มันก็คงจะไม่พ้นกูอยู่ดีที่เป็นคนทำหาเอ้ย หมวดมหันจากคราแรกที่เป็นฝ่ายปลอบใจ เวลานี้กลับต้องกุมขมับเสียเอง กูมีรุ่นพี่อยู่ที่ปากใต้ เห็นว่าตอนนี้กำลังต้องการคนเพิ่มมึงจะเอากับกูด้วยไหม หมวดเทิดไทยถามหลังจากพยายามเต็มที่จนทำใจได้ ปักใต้ใครแล้วทำอะไร เรื่องนี้ใหญ่เชียวละ จะบอกว่าไม่ใช่เรื่องร้ายก็ไม่ได้แต่ก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีเสียทีเดียว มันกึ่งๆเอาเป็นว่าไปถึงก็รู้เองมึงค่อยตัดสินใจอีกทีก็ได้ไม่ละ หมวดมหันปฏิเสธอีกฝ่ายตีหน้าฉงนกูบอกแล้วไงว่าให้มึงตัดสินใจ ไปไหนเอาไงก็ช่างกูเอาด้วย อดีตนายตำรวจมือปราบจอมขมังเวทแห่งภูสิงห์ยิ้มให้แก่กัน หนึ่งในนั้นซึ่งเป็นคนชวนเลี้ยวมองท้องฟ้าทางทิศใต้ครวญในใจ รอก่อนเถอะพี่อำนาจผมกำลังจะไป ขอได้รับความขอบคุณจากอุทัยทิพย์ channel หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขนะครับ ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านจงพบแต่ความดีมีแต่ความสุขตลอดไป แล้วพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาโม้ให้ฟังใหม่ วันนี้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ